ทุกท่านครับ ถึงเวลาสมควรครับพี่น้อง
ค่ะสวัสดี
เอฟ ซี ทุกท่านหลายคนหลายคนถ่าแม่นรุดกระถ่า <laughs> โอ้เสียดีดีครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านเนาะ
ค่ะ อ่าขอโทษหลายๆแล้วว่าแล้วว่าขอโทษหลายๆสำหรับอ่า
รับห้าล้าน
เอฟ ซี
อ่า
เอฟ ซี รับหาล้าน
ครับ
เอ่อคือ การตัดสินใจเนาะค่ะเนาะคนเฮาบางครั้งตัดสินใจอาจจะถืออาจจะบ่ถือก็ได้ค่ะ
อ่า
งวดก่อนเราปล่อยไปที่สองกับเจ็ดมันมาอาจารย์แหละไปที่สองกับเจ็ด
อืม แม่น
ที่จริงมันเป็นสอง กับห้าค่ะท่านผู้ชม
อืม
แต่ว่าระหว่างห้ามันดับในสูตรของเรา
อ่า
เอ่อ ตะกี้ตะกอนนี่ ดับแล้วก็บ่สน
อ่า
วันนั้นแล้วมันบ่มั่นใจอีหลีวันที่ผ่านมาน่ะคือว่ามั่นใจที่ห้าก็ตัดห้าที่มันจับเจ็ดใส่ค่ะท่านผู้ชม
อืม
นี่เป็นที่มาของสองกับเจ็ด แต่ว่าเราห้าขึ้นมันไปของเราเต็มๆคือเก่า
อืม แต่ว่ากันแรกคือบนเด้
อ่ากลับไปบนคือเก่าค่ะ
สายวิ่งแล้วเนาะ
แม่น วิ่งกลับไปที่บนคือเก่าค่ะ ไปอยู่ที่อ่า
อืม
เก้าเจ็ดบ่ อะไรนะ
เจ็ดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะ ไปเข้าที่บนคือเก่าค่ะ
สามหมวดเลยเด้อพี่น้อง
อ่าสามงวดแล้วค่ะของเราไปที่บน ท่านใดที่วิ่งนะคะสายวิ่งกับกันบนไว้พร้อมค่ะ
อืม
เพราะว่าเราไปขึ้นบนสามงวดแล้ว
สามหมวดติดๆเลยเด้อพี่น้อง
สามงวดติดติดขึ้นไปบนวัด
ขอนไว้นี่อยู่หม้องเดียว
แมน กะ
สามหมวดสี่หมวดแล้ว
งวดนี้มาเบิ่งงวดนี้เราบอกแล้วค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมเราบอกว่า อ่าเราว่าให้แอดวาน โม่คอยว่าเป็นตะออกแล้วว่า
อืม
โม่ให้คอยคอยพวดมันเราบ่เป็นตะออก แล้วว่า
<laughs>
แล้วว่าก็โม่แห้งเลยแหม่ถ้าโม่แห้งก็เป็นตะออกแล้วว่า
อ่า อ่า
ค่ะเอา
แล้วแล้วจะให้ว่าไหม
แห้งกับแห้งค่ะ
แล้วจะว่าแห้งๆดิ
แห้งกับแห้งค่ะ รับห้าล้านค่ะงวดวันที่
สามสิบ
สามสิบธันวาสองห้าหกหกค่ะ
อ่า
แล้วว่างวดนี้บ่สนดำบ่สนดับปล่อยอย่างเดียว
มันสนดับแล้วอ่ะ อืม
สามสิบอ่าสิบสอง หกหก
ขึ้นไปบนสามหมวดเลยเด้อพี่น้องงวดต้องหันว่าสิมัดโซ่ใส่โซ่ที่ดีกับรุดโซ่ขึ้นไปเท่านี้เนี่ย
ค่ะ รับห้า
สามงวดซ้อนๆรับห้าล้านแต่ว่าหลายคนหลายคนค่ะเขากันบนไว้เขากระไดเนาะ
ล่าง
เพราะว่าเลขแนวทางของเพิ่น
กันบน แนวทางของเราน่ะก็เป็นบนเป็นล่าง
มันเดินดีอยู่
แต่ว่า อ่ามันจะนานๆจะมาบนสักครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าเรามาบนสามงวดติดๆแล้วค่ะ
เออ เออ
มาบนสามงวดติดๆแล้ว อ่างวดนี้แล้วว่า ดับเก่าขึ้น คือเก่าแล้วว่า
เออ
ก็สนดับ
มันส่วนดับ
งวดบางหันเราตัดสินใจผิดงวดนี้แล้วว่าบ่ต้องตัดสินใจ มันออกมายังไงปล่อยอย่างนั้นเราบอกค่ะ
ไปตามสูตร
แมน
อืม
แล้วว่าปล่อยไปตามสูตรเลย
เริ่ม ไม่สนดับ
แมน
รูปแบบรับห้าล้านหลายคนหลายคนถ่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เพราะว่าแนวทางของเพิ่น มันไม่ได้หลุดเลยพี่น้อง เพียงแต่ว่ามันแรงขึ้นบน มันบ่อยู่หม่องเก่าเอาง่ายๆซะเถอะแต่คือปกติล่างกันบนจังซี่นะ
ค่ะ
มันปัจจัยเป็นบนมากันล่าง วันนี้ตามจอยคือเก่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านใส่ปีใหม่หย่อใส่ ส่งปีเก่าต้อนรับปีใหม่งวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้อง
ค่ะปล่อยไปบ่สนนะว่าปล่อยไปไม่สนดับค่ะ
อามีโชคมีหมาน
กระแสดับบ่สน
ใส่ดาวบส่วน
กระแสดับบ่สน
ไปตามสูตร รูปแบบแนวทางรับหาล้านครับ
สูตรมันยังไงเอาไปอย่างนั้น
อืม ปกติแล้วก็สิ ไปจับใส่ครับราง หลักสิบ
อ่าแมน อ่ามันก็ไปจับใส่กับล่างเขาก็บ่ได้จับใส่กับล่างเขาเพราะว่าล่างเขาก็เป็นล่าง
อืม อืม
ของเราผัดดันไปขึ้นบนมันก็บ่เข้ากันแหละท่านผู้ชม
เออ
ถ้าอย่างนี้มันต้องต้องกันแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม สมมุติว่าบนแอดมา C แอดไปไปที่ C แล้วเนาะอาจารย์แหละ
เออ
อ่าแอดไปไปที่ C แล้วตัวเดียวแล้ว อ่าถ้าของอาจารย์รับหาล้านได้ตัวใดไหนยิงใส่ตัวนั้นแล้วค่ะ
เออ
เพื่อมันไปขึ้นบนเนาะ
แม่น
บางหันเขาได้เกียรติ แต่มันไปชนกันที่เกียรติก่อนนี่เป็นเกียรติเกียรติคือเขา
อ๋อ
กับพิจารณาเอาค่ะท่านผู้ชม
ไปเป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟซีทุกท่านรับห้าล้าน
อ่าไปเบิ่งแนวทางเลยค่ะ
งวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมครับพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาปากกาน้ำเงินเนี่ยเพิ่นเนี่ย ปากกาน้ำเงินเออโอเคเอาได้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่แหละครับมีหนึ่งกับสาม
รับห้าล้านค่ะรับห้าล้านบ่แห้งๆให้ละเด้อค่ะเด้อ เอ่องวดวันที่สามสิบธันวาสองห้าหกหกค่ะท่านผู้ชม
อ่า
รับห้าล้าน ล่างกันบน
เออ
ไปที่หนึ่งกับสาม
งวดรหัสเจ็ดกับสอง
อ่าว่าหันมันเจ็ดกับสองค่ะ
เอาง่ายว่าสามงวดติดๆเนาะสองงวดจะซ้อนมัดใส่โซ่ไว้กับบ่อยู่พี่น้อง
สองกับเจ็ด
โดดขึ้นไปบนขึ้นออกปกติมันสิเป็นรางกันรางกันบน
แมน อ่าสามงวดสี่งวดหรือว่าห้างวดก็จะไปพ่ออยู่บนค่ะข้างหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
ได้กี่เนาะ
เอ่อเดี๋ยวนี้ไปบนสามงวดแล้วค่ะ
ซ้อนๆเลยพี่น้อง
แต่ว่า กะกะบ่ได้ว่าค่ะเพราะว่าเพิ่นแบ่งปันสูตรค่ะ
เพราะว่าสูตรเพิ่นจะเดินดีบ่หลุดจักเทื่อได้พี่น้อง
อ่าสูตรเพิ่นเพิ่นไปตามสูตรอ่างวดก่อนน่ะเราหนีสูตร
บ่หลุด เออ
แล้วเอาห้าทิ้ง
เออ
แต่ว่าก็เลยไปขึ้นบนแล้วก็เอาเจ็ดใจก็ได้
อ่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องนี่รูปแบบแนวทาง
ค่ะ รับห้าล้านค่ะไปที่หนึ่งรองสามค่ะ
เออ
ไปที่หนึ่งรองสามค่ะ
อืม วันนี้พี่น้องอ่านเกมออกอะไรได้พี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ไปจังไหนมาจังไหนดี ปกติแล้วมันจะไปใส่กับของเจเอียงแต่ว่าต้องไปเบิ่งอีกทีนึงว่าสิจับคู่เมื่อใด
มันชนกัน <laughs> มันชนกันที่หนึ่ง
มันชนกัน ชนกันกับหนึ่งบ่เจเอียง
เอ่อมันชนกันเพราะว่าแอดปล่อยไปอ่า สิบล่างเนาะ
เออ
แอดปล่อยไปสิบล่างมันก็ที่หนึ่งกับห้า มันก็ชนกันที่หนึ่งค่ะ
อืม
จับใจกันบ่ได้นอกจากหนึ่งหนึ่งอย่างเดียว
คือหมดก้อนนะเนาะ
แมน
หมดก้อนก็ได้เจ็ดใช่กัน
อ่างวดก่อนก็ เจ็ด
วันนี้มันหลุ่นกันครับพี่น้องจะจับไปจังไหนมาจังไหนมันหลุ่นกันบีเพราะว่าเดี๋ยวต้องแกะตัวดับตัวหยังออกกันบ่เจอย่างหรือว่าจังไหน
อ่าแล้วบ่จับคู่ บ่จับคู่ในเมื่อบ่จับคู่ก็สายวิ่งไปเลยค่ะ
โอ้ เออ
เอ่อแอดจะจับคู่มื้ออื่นแอดจะจับคู่ของแอดคือหลักสิบล่าง
อ่า
แอดจะเอาคู่มาใส่ค่ะ
เออเพราะว่าหนึ่งกับหนึ่งมันชนมันจับกันบ่ได้อยู่แล้วพี่น้อง
มันชนกันเลยค่ะ มันชนกัน ชนกันจับกันบ่ได้
ปกติแล้วมันต้องจับไปใส่กันแต่ว่าวันนี้จับบ่ได้ดอกพี่น้อง
แม่น
เอ ซี เพราะว่ามันหนึ่งกับหนึ่ง
ค่ะ
มันเป็นไปได้ว่าสิออกหนึ่งหนึ่ง
อ่า บัดนี้ของแอดหัน ดับล่างสาม
อ่า
แต่ว่าของเราหันมาปล่อยสาม
เออ
อ่า
สวนกระแส
เขา มันสวนกระแสกันค่ะ ก็เลยจับใส่กันบ่ได้ เพราะว่าของแอดแอดดับสามในสูตรของแอด
เออ เออ
อ่าส่วนของเราเรามาที่หนึ่งกับสาม
เออ
มันจะไปนำกันบ่ได้ค่ะ ก็เลยจะวางของเราไว้พอของเราเลยค่ะ
เออแยกไปแยกมันเลย
อ่า แมนส่วนของแอดก็จะไปจับคู่พวกนี้ค่ะ จับคู่ล่าง
อ๋
เอาหน่วยล่างมาใส่ค่ะท่านผู้ชม
อ เอฟ ซี กดติดตามรอไว้
ค่ะ
มือจับคู่แล้วครับสมควรเสียเวลา
ค่ะเพราะว่า
หลายคนหลายคน
มันจ่อเนาะ
ถามเขาถามมาหลายเขาถามมาหลายว่าจะเอียงย่ำไรสิจับคู่เพราะว่าสินะพี่น้อง
อ่ามื้ออื่นค่ะมื้ออื่น
อืม
รับหาล้านแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะค่ะอ่าท่านใดที่มีเอิ่นตัวจับอยู่แล้ว
อ่าไปลองไปจับเบิ่ง
เพราะว่ามันชนกับของของแอด
มันจับใส่กันบ่ได้
จับใส่กันบ่ได้
อืม เอาพี่น้องไปเบิ่งรูปแบบแนวทางรับพันล้านงวดวันที่สามสิบธันวา
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทาง หนึ่งกับสามเหรอ
หนึ่งรองสามค่ะ
หนึ่งรองสามหาตัวกลับบ่ได้เลยพี่น้องบัดนี้วันนี้
แมน
พี่น้องมาตัว
เพราะว่าของแอดดับสามของเรามาขึ้นสาม
บัดนี้มาชนกันกับหนึ่งเนื่อน
แมน
มันจะเป็นหนึ่งหนึ่งบ่ได้เลยพี่น้อง เจ๊ใหญ่ต้องหาตัวใหม่มาใส่สูตรของเจ๊ใหญ่เองสินะพี่น้อง
ค่ะ
ส่วนรับหาล้านพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ลังเชื่อพี่น้องมีเอาไงว่าลังเชื่อพี่น้องมีเลขตรงจิตตรงใจตัวหนึ่งใจสิหรือสองตัว
แมน เออสมมติว่าได้บนมาแม่นๆตัวหนึ่งก็มาจับใส่ได้ค่ะ
เออ
หรือว่าแม่นล่างมาจับใส่เลยก็ได้แบบนี้ค่ะ
เออ แล้วก็ระวัง โดดขึ้นไปบนน้ำแน่
แมนกัน
กันเอาง่ายๆว่าจากปกติแล้วสีล่างกันบน
กันบน แมน
แต่วันนี้ไปเป็นบนกันล่างอย่างสินะพี่น้อง แนวทางผมรู้จักเชื่อได้พี่น้องแต่ว่า อยากขึ้นโดดขึ้นบน
ทั้ง เดี๋ยวก็ไปบนเดี๋ยวก็มาล่างค่ะระยะนี้
เออ ช่วงนี้เนาะ
แมน
ฝากไว้เป็นแนวทาง
ค่ะ
หาโชคหาหมานในปีใหม่ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน รูปแบบแนวทางการมีของมีรุดมันบ่จะอย่างทุกสำนักเนาะ
แมนทุกสำนักอ่าเพราะว่าคนเราจะบ่รู้เหมือนกันค่ะว่าหวยมันจะออกตัวใด
อืม
อ่าสูตรเนี่ยเราขีดเขียนอยู่พี่เด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นหมุนลูกลูกหมุนกลมๆเดี๋ยวเพิ่นหมุนอยู่กรุงเทพ
อืม
เราก็บ่รู้ว่าหมุนแล้วมันจะมาถึงตรงสูตรเราบ่
อืม
แต่ว่าเราก็ ใช้ความสามารถของเราคือเก่าล่ะค่ะ
หาโชคหาหมานเนาะ
แม่นใช้ความสามารถคือเก่า
อย่าลืมนะพี่น้องฝากไว้นะไม่จีอย่าง
อ่าฝากกดไลค์นะคะ
อ่า
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
อ่า
อ่า เป็นกำลังใจให้แอดทั้งสองคนค่ะ
ฝากกดติดตาม
เพราะว่าถ้าเขากดเข้าไปเบิ่งแล้ว อ่ากดไลค์ก็บ่มีหยังก็อ่ะ หมดกำลังใจสิมาเฮ็ดสูตรค่ะท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์อย่าลืมพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยพ่อสำหรับท่านไหนที่เข้ามาชมรับชมใหม่ๆ
<laughs> จั่งใดก็ฝากค่ะ ค่ะ แม่น
กดติดตามรอไว้แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมทุกคลิปมันจะเด้งขึ้นเองนะพี่น้อง หลังขวดหลังคนเขาจะว่าเข้าตอนไหนในเมื่อท่านเปิดเข้าไปเบิ่งแล้วท่านบ่กดติดตามไปมันก็มันก็ผ่านเลยสินะพี่น้องมันจะบ่ย้อนกลับมาพี่น้องเพราะฉะนั้นก็กดติดตามไว้
ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้โชคโชคมันหมานร่ำร่ำรวยๆครับพี่น้อง เอฟ ซี รวยยกช่องกันใจปีใหม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมก็เจเอียงลาไปก่อนสวัสดีงามๆครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ